สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพวกเรา CampChaChaCha อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำความสะอาดฟูกนอนสุดที่รักของพวกเรา นั่นก็คือ Coleman Camper Inflator Mat High Peak แบบ Double นะคะ เราไปมาหลายทริปมากๆเลยสกปรกมากเลยค่ะทุกคน เรามาทำความสะอาดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่น อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรา CampChaChaCha นะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะมีวิธีทำความสะอาดแบบอื่นที่สะดวกกว่านี้ก็ได้ เราใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ทุกคนแล้วก็ปรับไปที่นะคะโหมดที่เบาที่สุดเลย เพื่อถนอมนะคะ ผิวผ้านะคะของฟูกนอนของเรานั่นเองและนี่แหละค่ะคือจุดนะคะ จุดที่เป็นจุดเปื้อนๆแบบนี้เหมือนจุดน้ำมันเลยเนาะทุกคน แต่ว่าไม่รู้มันเปื้อนมาจากไหนเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยปูฟูกเสร็จแล้วเราก็ยังไม่ได้ใส่ผ้าปูที่นอนไงคะทุกคน เด็กๆเองหรือตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะเหยียบย่ำเข้าไปนะคะ แต่ว่าขาเราเนี่ยโดนอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ พวกเราเลยลองใช้โฟมคลีนเนอร์นะคะ ซึ่งเป็นโฟมอเนกประสงค์ในการทำความสะอาดพวกเบาะผ้าหรือว่าพรมกำมะหยี่นะคะ ลองดูว่าถ้าเราฉีดลงไปเนี่ยมันจะทำความสะอาดได้ไหม หรือว่าจะเบาบางลงไหมนะคะ ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าเราไม่ได้มาขายของนะคะ ไม่ได้มาขายผลิตภัณฑ์หรือว่าโฟมคลีนเนอร์นะคะทุกคน ในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อก็ลองศึกษาซื้อได้เลยนะคะอันที่จริงพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเราใช้โฟมคลีนเนอร์มันจะทำความสะอาดได้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าก็ไปหาซื้อเนาะเขาก็บอกคุณสมบัติใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก น้ำมันจาระบีกาแฟฝุ่นละอองนะคะ ก็คิดว่าคล้ายๆเนาะคล้ายๆที่เราสกปรกเลยเนี่ย <laughs> น่าจะได้อยู่นะคะ ก็เลยลองเอามาใช้ดูค่ะอ่ะตอนนี้เราลองมาจับเวลา <laughs> ไม่ได้จับเวลาว่ามันจะสะอาดตอนไหนนะคะทุกคน แต่ว่ามาจับเวลาว่ามันจะแห้งตอนไหน เพราะว่าพอเราฉีดเจ้าโฟมคลีนเนอร์ไปแล้วทุกคนเห็นไหม เราฉีดตามจุดที่มันมีความสกปรกนะคะ เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเนี่ยเช็ดทำความสะอาดนะคะ มันก็จะมีรอยเปียกๆแบบเนี้ย แล้วกว่ามันจะแห้งเราก็อยากรู้ว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีกว่ามันจะแห้งก็เลยจับเวลาค่ะ เราก็ทดลองกับโฟมครั้งแรกเหมือนกันนะคะ มาดูผลไปด้วยกันเลยดีกว่า ตอนนี้คือแอนนาก็ใช้แบบผ้า
ในการถูนะ
หมาดๆ
เดี๋ยวให้โฟมมันซึมไปสักพักหนึ่งก็ได้อยู่ เดี๋ยวขอถูทีเดียวแบบปืดเลยนะคุณกุ๊ก
ได้ค่ะ
หอมมากอะหนูชอบ
ทำไปดมไปนะ <laughs> แต่ว่าแต่ละยี่ห้อไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เราใช้มันก็กลิ่นหอมๆเนาะ ก็ใช้เด็กนะคะ ใช้เด็กทำงานให้นะคะสำหรับงานนี้ เราถูไปเราก็ค่อนข้างลุ้นเหมือนกันนะคะ ทุกคนเอาจริงๆเราก็กลัวมันเสียหายหรือเปล่านะ มันจะทำความสะอาดได้ไหม
โดนเหรอลูก ต้องออกแรงไหม รู้สึก
ก็แบบว่าถูเหมือนแบบว่าเช็ดโต๊ะประมาณนั้น
อืม
แต่ว่าคือ ถ้าแรงให้แบบว่าออกแรงนิดหน่อยก็ดีเพราะมันจะได้ซึมซึมออกมา
ค่ะ ค่ะ
โอเค
หลับสบาย
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขัดถูขัดถูมันทั่วแล้วนะคะ ก็จะเห็นเนาะว่ามันมีความเปียกนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราฉีดโฟมอเนกประสงค์นี้แล้วเนาะเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเปียกหมาดๆขัดถูนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรนะ เราก็จับเวลาประมาณ 15 นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มที่จะแห้งนะคะเผอิญว่าเราไม่ได้เปิดพัดลมช่วยค่ะ เราเปิดแอร์นะ มันก็มีลมแอร์ที่แบบพัดลงมานิดนึง อันนี้ก็แบบว่าประมาณ 20 กว่านาทีแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันก็มีความเปียกแหละนะ แล้วก็เจ้าโฟมมันก็จะต้องซึมเข้าไปด้วยนะคะ ขอเล่าไว้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน จริงๆเจ้าฟูก2ฟูกเนี้ยของเราใช้มาหลายทริปมากๆ ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ตัดนะคะ ผ้าปูที่นอน ดังนั้นแล้วเวลาที่เราปูแล้วนอนเนี่ยเด็กๆก็จะเล่นแล้วก็เหยียบย่ำมัน แล้วก็เรียกว่าเราไม่เคยนำโฟมมาทำความสะอาด หรือว่าอุปกรณ์อะไรที่มันจริงจังเลยนอกจากการแบบดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็เช็ดนะคะ คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราใช้แบบผลิตภัณฑ์เนาะทำความสะอาดผ้ามาทำดังนั้นแล้วมันอาจจะฝังลึกแล้วทุกคน อันนี้เราก็ต้องแบบ ต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าถ้ามันฝังลึกจริงๆแล้วว่าอะไรก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ
อะไรก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่ามันค่อนข้างยากอะค่ะที่จะดึงความสกปรกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมาทำความสะอาดมันนะ ความคาดหวังของเรานะคะ ก็เลยคาดหวังแค่ว่าให้มันเจือจางลงนะคะ ให้มันดูสะอาดสะอ้านนิดนึงนะคะ แต่ก็ได้ผลกับทุกคนเปรียบเทียบ before and after เนาะก่อนหน้านี้สกปรกกว่านี้นะมันเข้มกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เจือจางลงไปเยอะมากเลยล่ะค่ะ ก็ขอสรุปง่ายๆเลยนะคะทุกคน ถ้าทุกคนน่ะนำฟูกลักษณะนี้ไปใช้นะคะ ขอให้ระมัดระวังเรื่องความสะอาดกันนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่ามันสกปรกให้รีบกลับมาทำความสะอาด อาจจะใช้โฟมอเนกประสงค์แบบพวกเราในสำหรับคลิปนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะใช้วัสดุอื่นในการเช็ดก็ได้ คิดว่ามันน่าจะเจือจางแล้วก็เบาบางลงเยอะค่ะ ลองดูนะคะทุกคน แต่พวกเราได้ความสะอาดแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วล่ะค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนก็ช่วยได้เยอะเลยเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเรารวมถึงแชร์พวกเราในทุกช่องทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ